สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุก
กลับมาสู่ตื่นมาติวอีกหนึ่งช่วงนะคะ และสำหรับช่วงนี้ก็คือช่วงติวโต้แฟน กับช่วงที่ติวเตอร์ของเราเนี่ยจะหยิบคำถามใน Facebook มาตอบกัน ใครที่มีคำถามสงสัยยังไม่ได้โพสต์เข้ามานะ ก็โพสต์ได้เลยค่ะที่ facebook.com/ ตื่นมาติว เดี๋ยวติวเตอร์ของเราเนี่ยจะหยิบมาตอบอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับช่วงนี้สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุก เราไปติวกันต่อเลยช่วงนี้ติวโต้แฟน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสำหรับเช้าวันจันทร์นะคะ วันจันทร์เป็นวันภาษาไทยค่ะ ตื่นมาติว ตื่นมาเจอเจ๊กวางตามปกติอ่ะฮะ มาวันนี้เนี่ยเราเข้าสู่เบรก 3 แล้วเบรกก่อนหน้านั้นเนี่ยเรา rerun ไปใช่ไหมคะ เป็นเรื่องของกลอนก็สอนกลอนไป เบรกนี้เราจะมาตอบคำถามแฟนกัน แฟนเราเนี่ยนะก็คือแฟนเพจที่อยู่ใน Facebook ก็แหละตื่นมาติว ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ทำซะเป็นอานิสงส์ผลบุญอันดีงามโอเค วันนี้เราจะเลือกคำถามง่ายๆมาตอบเป็นคำถามชิลๆ happy อย่างงี้ เริ่ม ฉันรู้สึกเป็นสาวไอทีมากเลยเรียกฉันว่าน้องซีนะ ฮะน้องซีไงน้องซีเจ้าหญิงไอที เฮ้ย น่ามาทำหมด นางจะสไลด์แรงมากมาดู น้องศศิธรน้อยปลา คำว่าอนุชาแปลว่าพี่ชายหรือน้องชายกันแน่ มา อนุแปลว่าเมียคือง่ายๆถ้าเกิดแปลง่ายๆเลยนะถ้าเกิดเป็นเมียหลวงอ่ะก็เมียหลวงถ้าเป็นเมียน้อยเขาเรียกอะไรอนุก็คือเมียน้อยแสดงว่าอนุชาน่าจะน้องชายนี่พี่กองเชื่อมเอามึนๆนะแต่จริงๆแล้วเปิดพจนานุกรมคืออนุชาแปลว่าน้องชายหรือผู้ที่เกิดทีหลัง get นะ get ดังนั้นเนี่ยหนูเลือกอะไรลูกหนูอยากจะเป็นเมียหลวงหรืออยากเป็นอนุ เป็นอนุเป็นเมียหลวงซิ อนุแปลว่าผู้ที่มาทีหลังละกันรู้ใช่ไหมลูกว่าถ้ามาทีหลังจดทะเบียนซ้อนทะเบียนทีหลังไม่เป็นโมฆะนะคะมันไม่ได้นะเช่นสมมุติว่าพี่กวางชอบคุณชายหมอ เจมจิแล้วพี่กวางก็ไปจดทะเบียนกับเจมจิจดน่าจะจดได้แล้วอยู่นะน้องเจมจิน่าจะจดได้พี่กวางก็จดกันปุ๊บหลังจากนั้นพี่อ้อมทีมงานมาจดซ้อนถามว่าของใครเป็นโมฆะ ของพี่อ้อมนะคะรู้ใช่ไหมลูก รู้นะเจมจิรู้นะได้ยินนะ อยากให้ดูจริงๆเลยว่ะว่านางแบบเกี่ยวอะไรกับกันต่อมา ถามอีกว่าน้องมอสชิวชิวครับ นารีจำศีลแปลว่าอะไรอ่ะจริงเหรอแกเขียนอย่างนี้ใส่ฉันจริงเหรอ น้องมอสทำอย่างนี้กับพี่ไม่ได้นะนารีจำศีล เงี้ยเหรอ เงี้ยเหรอเขียนเงี้ยเหรอแปลว่าอะไรอ่ะเงี้ยเหรอ นารีจำศีลแปลว่ากล้วยบดชี ไม่ต้องทำหน้างงมันคือแค่นั้นเว้ย แปลว่ากล้วยบดชีแต่ถามว่าเราเวลาเรากินกล้วยบดชีเราเรียกว่ากล้วยบดชีหรือนารีจำศีล ก็กล้วยบดชีสิวะ โอเคป่ะกล้วยบวชชีคือนารีจำศีลต่อมาคำถามต่อมาอยากเลือกอีกบอกวิธีถอดคำประพันธ์หน่อยครับโหยากมากเลยอ่ะ เข้าใจปะอ่ะเริ่มหนึ่งสมมติว่าเจอกลอน มาเอาเป็นกลอน8ก็ได้อ่ะไม่ต้องเป็นกลอนยากอ่ะกลอน8หน้าตาง่ายๆเพราะถ้าเกิดเจอโครงมามีสิทธิ์ตายได้เด็กๆมีสิทธิ์ตายได้จำไว้ลูกเวลาย่อความส่งหรือย่อความสอบนิติอ่ะสมมติจะสอบตรงเข้านิติศาสตร์มีสอบย่อความเว้ยถ้าเขาให้กลอนมาเองต้องถอดเป็นร้อยแก้วเองต้องถอดกลอน skill นี้จะถูกใช้ในการสอบเข้าแน่ๆในบางคณะ สมมุติเจอกลอนมา1อ่านรอบแรกก่อน2อ่านรอบแรกเสร็จปุ๊บตกใจหนีไปเลยไม่ได้นะเว้ยอย่า panic หายใจเข้าปอดลึกๆแล้วเริ่มดูศัพท์ที่เราไม่ get เข้าใจใช่ไหมลูกอ่านไปอ่านไปแล้วดูศัพท์พยายามแปลศัพท์ให้ได้ก่อนเพราะจริงๆแล้วเนี่ยพอเป็นร้อยกรองศัพท์มันจะเริ่มยากกว่าร้อยแก้วเป็น nature ของมันอยู่แล้วอะเองก็เริ่มแปลศัพท์3เรียบเรียงในหัวแจบ แล้วก็ดูว่าเขาพูดว่าอะไร4ค่อยถอดความมาเขียนในกระดาษ ถ้าจะต้องย่อความส่งต้องเอามา rewrite อีกรอบนึงเขาเขียนส่งไปแสดงว่ากระบวนการซ้ำซ้อนมากพี่ครับแล้วถ้าผมแบบไม่รู้ศัพท์คำนั้นผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันแปลว่าอะไรผมไม่รู้เรื่องราวผมอ่านแล้วผมไม่เข้าใจเลยนั่นหมายความว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนคือเองต้องอ่านหนังสือให้เยอะอ่านกลอนให้มากแล้วชีวิตจะดีขึ้นคลังคำในหัวที่เป็นคำยากจะเพิ่มขึ้นแล้วหนูจะแปลออกถ้าไม่ใช่สายอ่านกลอนแล้วจะมาบอกวิธีการด้วยปากเปล่าแกไม่มีการแปลออกหรอกเว้ยแกต้องหัดอ่านมันก่อนเข้าใจใช่ไหมนี่มันคือความยากเลเวลหนึ่งเลยกับวิธีอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เราอ่านคำประพันธ์ได้ง่ายคืออย่างน้อยสุดต้องรู้ว่าใครเขียนถึงใคร คือต้องมี background ของเรื่องราวว่าคนนั้นพูดกับคนนี้คนนี้สอนคนนั้นในสถานการณ์ไหน แล้วมันจะช่วยให้เราเข้าใจยิ่งขึ้นมันเหมือนกับการอ่านภาษาอังกฤษเลยเช่นเอาบทความภาษาอังกฤษมาแล้วเราไม่รู้ว่ามันพูดถึงเรื่องอะไรอ่านข่าวมันอาจจะเป็นข่าวน้ำท่วมรถชนแต่ณตอนนั้นเวลาเราอ่านสอบเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนคนหนึ่งกับ เลี้ยงแมวแกก็จะแปลผิดไปหมดเลยเพราะแกรู้สึกว่ามันแปลว่าเลี้ยงแมวเข้าใจใช่ปะอย่างน้อยสุดต้องรู้ว่าบริบทตอนนั้นกลอนพูดถึงอะไรมันจะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นเดาง่ายขึ้น แต่บอกเลยว่าหัดอ่านหนังสือให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ทุกอย่างจะง่ายขึ้นทุก skill ของภาษาไทย ต่อมา มีคำถามอีกคำถามนี้ยากนิดนึงอ่ะแต่เราอยากตอบเราชอบอ่านมากเลยอ่ะ จุติเว้ยอันนี้ตลกดีน้องมาทีโฮเนสออนเนสออนเนสเหรอถามภาษาไทยครับนี่มีการระบุด้วยว่าวิชาอะไร คำว่าจุติแปลว่าเกิดหรือตาย จุติจุติอย่างเงี้ยเหรอ หามาเลยเว้ยอันนี้ดีมากอ่ะอ่านแล้วเพลิน เขาบอกว่า จุติตามรูปศัพท์แปลว่าการเคลื่อนการ move พจนานุกรมแต่พจนานุกรมราชบัณฑิตบอกว่าแปลว่าตายแต่รากศัพท์จริงแปลว่าเคลื่อน เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าจุติไม่ได้ใช้กับมนุษย์ทั่วไปแล้วใช้กับใครอ่ะแล้วก็ไม่ได้ใช้กับบรรดาสัตว์นรก เปรตอสุรกายหรือสัตว์เดรัจฉานอื่นๆคำว่าจุติจะใช้กับเทวดาหรือพรหมเท่านั้นอ๋อ แล้วจุติจะใช้ในกรณีที่ท่านเนี่ยอยู่บนสวรรค์แล้วลงมาเกิดหรือการเคลื่อนมาเกิดในโลกมนุษย์ ดังนั้นจุติจะไม่ได้แปลว่าตายสำหรับมนุษย์นะคะจะใช้กับเทพที่ลงมาเกิดเป็นมนุษย์โอเคป่ะบนพื้นพิภพ หรือเช่นพระโพธิสัตว์จุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตมาปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางสิริมหามายาเข้าใจก็คือเหมือนเทวดาเคลื่อนลงมาเกิดเป็นอะไรก็ตามแต่ในโลกมนุษย์จะไม่ได้ใช้กับมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานหรือพวกอสุรกายทั้งหมดทั้งปวง ส่วนคำว่าปฏิสนธิเมื่อกี้มีคำว่าปฏิสนธิปฏิสนธิแปลว่าเกิดในท้อง โอเค ต่อมา แล้วก็มีความเข้าใจผิดบ่อยๆเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเอาคำว่าจุติมาใช้แปลว่าเกิดแล้วก็มาใช้กับมนุษย์ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผิดเช่นเขาจุติเป็นมนุษย์ผิดว่ะ ต้องเป็นคำว่าเขาจุติมาเกิดเป็นมนุษย์ซับซ้อนแล้วดังนั้นพี่กวางจะบอกเลยว่าคำนี้มันยากมากเวลาใช้บริบทให้ถูกดังนั้นเนี่ยจำง่ายๆว่าจุติแปลว่าเกิดแต่มักจะใช้กับเทวดาที่เปลี่ยนภพภูมิลงมาเกิดบนพื้นโลกจะได้ง่ายโอเคป่ะ ก็ไม่ต้องใช้อะไรมากมีอีกก้อนหนึ่งซึ่งดีและพี่กวางปลื้มคือคำว่าอุบัติ อุบัติแปลว่าการเกิดใช่ไหมอุบัติแปลว่าการเกิดมันจะมีสองคำที่เรามักจะเจอคืออุบัติเหตุกับอุบัติภัย อุบัติเหตุ อุบัติเหตุแปลว่าอ๋อเหตุที่เกิดโดยไม่คาดคิด เหตุที่เกิดโดยบังเอิญแต่อุบัติภัยคือภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุอีกที ซับซ้อนจังเลยอ่ะฉันไม่เคยพูดคำว่าอุบัติภัยเลยฉันพูดแต่อุบัติเหตุ ประหลาดดีนะอ่ะก็ฝากไว้สองคำฟังให้ทันมันเป็นคำหลวมๆที่เก็บไว้ในคลังคำอาจจะได้ใช้ในสักวันแน่ๆแต่คำว่าจุติเกิดมาไม่เคยใช้เลยอะ แต่หนูอาจจะได้ใช้ลูกหนูอาจจะแบบชาติหน้าหนูอาจจะไปเป็นแบบ เทวดาชั้นพรหมแล้วลงมาจุติบนพื้นโลกก็ได้ นะคะ โอเค อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะลูกนะ เบรกหน้าเนี่ยพี่แพรวจะพาไปติวยันโตไปดูออกแบบผลิตภัณฑ์ อันนี้น่าสนใจมากเลยไอ้พวกที่เราซื้อของมาแล้วรู้สึกว่ากล่องสวยเหลือเกินอยากซื้อคนพวกนี้เขาทำงานกันยังไงเนี่ยให้รอดู ใครที่เป็นพวกแบบชอบสายวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีแนวโน้มสูงที่จะได้เข้าเรียนใน part นี้ก็ดูไว้ซะ สำหรับช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดยค่ะ Nestle Wafer กรอบ สนุก
สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุก